เป้ย ปานวาด แซ่บไฟลุกในชุดว่ายน้ำ แต่เจอดราม่า เป็นอิสลามโชว์ได้เหรอ เป้ย ปานวาด ทวงบัลลังก์เซ็กซี่ตัวแม่ แซ่บไฟลุกอวดหุ่นปังในชุดว่ายน้ำ แต่เจอดราม่าเป็นอิสลามโชว์เซ็กซี่แบบนี้ได้เหรอ กลับมาทวงบัลลังก์ความแซ่บแบบจัดเต็มเลยทีเดียวสำหรับดาราสาวเป้ย ปานวาดที่ตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วแต่ยังเป๊ะปังไม่เปลี่ยน แม้ช่วงก่อนหน้านี้เจ้าตัวจะพักเรื่องความแซ่บเพื่อไปทำหน้าที่ภรรยา และคุณแม่แต่ก็ยังทำเอาฮือฮาได้ตลอด อย่างล่าสุดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาวเป้ย ก็เล่นเอาอินสตาแกรมแทบลุกเป็นไฟ หลังออกมาอวดความเซ็กซี่ในชุดว่ายน้ำแบบรัวๆจากทริปที่ไปเที่ยวทะเลกับครอบครัว จนหลายคนเข้าไปคอมเมนต์ชมความสวยกันเพียบ พร้อมบอกว่าแม่กลับมาแล้ว ยอมใจแม่เลย ความแซ่บของแม่ทำเอาตาพร่า เพราะทั้งแซ่บทั้งขาวออร่าจนเลือกโฟกัสไม่ถูก แต่ก็มีวายเจอดราม่าเข้าจนได้ หลังมีคนเข้ามาคอมเมนต์สอบถามว่า เป้ยนับถือศาสนาอิสลามแล้วใส่ชุดว่ายน้ำแบบนี้ได้ หรือ และบอกว่าแค่สงสัยเท่านั้น งานนี้ก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ตอบเพียบ ซึ่งก็มีความเห็นไปทั้งทั้งสองทาง ทั้งที่บอกว่าตามหลักแล้วไม่ได้ค่ะ คนอิสลามเห็นคงไม่ชอบหรอกค่ะ ใช่ค่ะสงสัยเช่นกันค่ะ อิสลามต้องแต่งตัวมิดชิดใช่ไหมคะ ขณะที่อีกด้านก็ว่าใส่ได้ก็เพราะเป็นสิทธิส่วนบุคคล สิทธิส่วนบุคคล จะอะไรกับเขาหนักหนา เขาคงคุยกันในครอบครัวแล้ว อย่าเอา ศาสนา การเมือง มาเป็นประเด็น และมองว่าเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็ปล่อยเขาไปเถอะ